โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะเว้ยว่ากล้องของมันเนี่ยสวยไหมนะโอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องกดเข้ากล้องนะทุกคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกคนดูเวลาครับ ทุ่ม 22ทุกคนว่าคลิปนี้ผมจะลงกี่โมง ไม่น่ารอดนะผมว่า <laughs> โอเครีบเข้ากล้องกันเลยทุกคน เปิดมารูปแรกก็เป็นกับข้าวที่ผมกินเหลือเมื่อเช้านะทุกคน แล้วก็ต่อด้วยรูปราชานะหมวก แล้วก็ลูกบาสครับทุกคนที่ผมเล่นบ่อยๆนะ แล้วก็โอวัลตินนะ ทุกคนก็ดูเอาเลยชัดไม่ชัดนะเดี๋ยวเป็นโคมไฟนะทุกคน โบของผู้หญิงนะอันนี้เป็นด้านหลังปะ อันนี้ก็ด้านหน้าไม่รู้เรียกสลับกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็วัสลีนนะทุกคนของเพื่อนผู้หญิงนะ โอเคอันนี้ก็ iPhone 8 ด้านหน้า ด้านหลังครับทุกคน หรือว่าจะเปิดหน้าจอก็ได้นะนี่เป็นไงก็ชัดนะทุกคน หนังสือเรียนนะครับ หรือว่าจะเป็นหูฟังที่ผมเพิ่งซื้อมาเห่อไงเห่อของใหม่นะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกคนรูปต่อไปปึ๊บ เห่อนิดนึงนะหรือจะเป็นหมอนนะทุกคนที่เพื่อนผมเอามานอนนะ หรือเป็นข้าวเที่ยงครับทุกคนข้าวราดแกงนะอร่อยมากร้านนี้ อันนี้ก็หมดแล้วนะทุกคน หรือเป็นกระเป๋าครับทุกคน มากับพื้นเลยนะ เสื้อกันหนาวครับ แล้วก็ปิดด้วยปากกานะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนทุกคนคิดว่ามันชัดหรือไม่ชัดก็ลองตัดสินกันเอาเองเลยนะแต่คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับทุกคนมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะแต่รูปคนนี่ผมไม่ถ่ายนะเว้ยกลัวหน้าหลุดนะก็ประมาณนี้ครับทุกคนชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ